กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม MaLenGame วันนี้ก็อยู่ในเกมสนามสงครามนักล่าวิญญาณ ในคลิปนี้ผมจะมาแจกโค้ดแจก tierlist ตัวละคร ที่ควรรีหาวิธีรีไอดีควรรีไอดีตอนไหนสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ อันดับแรกขออนุญาตแจกโค้ดครับ วิธีเติมโค้ดกดเข้ามาที่รูปโปรไฟล์ครับ มาที่ redeem code ตรงนี้ครับ กรอกโค้ดตรงช่องนี้ได้เลยนะครับ โค้ดผมจะปักหมุดไว้ตรงคอมเมนต์ให้นะครับ อัปเดตให้ตลอดนะ
ต่อไปจะเป็น tier list ตัวละครที่ควรรีหานะครับ ผมขออนุญาตขึ้น tier list ตัวละครให้นะครับ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน พี ซี ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re ไอ ดี แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re ไอ ดี
หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด Tier list ตัวละครก็ตามนี้เลยนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดู Tier S บวกนะครับ Tier S บวกนะครับผม แปด ตัวละครนี้นะครับ ถ้าใครมีอยู่ในทีมนะสามารถปั้นใช้ยาวๆได้เลยนะครับ ใช้ตั้งแต่ต้นเกมยันจบเกมได้เลยนะครับแต่ผมขอบอกไว้ก่อนนะ ผมแนะนำให้ทุกคนนะครับผมหาตัวละครตัวซ้ำมาอัพดงอัพดาว เพื่อทำให้ตัวละครของเรานะครับผมแข็งแกร่งขึ้นนะครับแปดตัวละครนี้นะครับสามารถใช้ได้ทุกคอนเทนต์ใช้ได้ทุกเนื้อหาเลยนะครับ ในส่วนของ Tier S นะครับผมตัวละครพวกนี้ก็สามารถปั้นใช้ยาวๆได้เหมือนกันนะครับอ่าแล้วก็สามารถใช้ตั้งแต่ต้นเกมยันจบเกมได้เลยนะครับ แต่ผมแนะนำให้ทุกคนหาตัวละครตัวซ้ำนะครับ ถ้าใครจะปั้นจริงๆนะผมแนะนำให้อัพดาวเยอะๆไว้เลยนะครับผมสามารถเล่นผ่านทุกเนื้อหาผ่านทุกคอนเทนต์นะครับผมเล่นได้ยันจบเกมได้เลยนะครับผมถ้าเราหาตัวละครตัวซ้ำเนาะเอามาอัพดาวให้ตัวละครของเรานะครับ ในส่วนของ Tier A บวกนะครับผม tier นี้นะครับ ผมแนะนำให้ถ้าใครจะปั้นนะครับผมมันใช้ได้ดีตอนต้นเกมยันกลางเกมแค่นั้นนะครับอ่ะถ้าใครจะปั้นใช้จริงๆนะครับผมผมแนะนำให้หาตัวละครตัวซ้ำแบบเยอะมากนะครับ มาอัพดงอัพดาวเนาะทำดาวเยอะๆไว้เลยนะครับ ถ้าใครจะปั้น tier A บวกนะครับผมอ่า tier นี้ก็เราสามารถปั้นใช้ได้ทุกคอนเทนต์ได้ทุกเนื้อหาได้เหมือนกันนะครับ แต่ผมแนะนำให้หาตัวละครตัวซ้ำเยอะมากนะครับผมเพื่อทำการอัพดงอัพดาวเนาะในส่วนของ tier A นะครับ tier นี้ใช้ดีตอนต้นเกมแค่นั้นนะครับผมอ่าถ้าใครจะปั้นใช้ยาวๆก็แนะนำให้หาตัวละครตัวซ้ำแบบอัพดาวเยอะมากๆนะครับ ในส่วนของ tier B นะ tier B ก็ ใช้ตอนต้นเกมพอนะครับกับ tier C เนาะเดี๋ยวผมสรุปให้เลยแล้วกันนะครับผมว่าเราควรรีหาตัวละคร tier ไหนนะครับผมแนะนำให้หาตัวละคร tier S บวกนะครับผมถ้าเป็นไปได้เนาะเปิดให้ได้ tier S บวกสัก สาม ตัวหรือว่า สอง ตัวก็เล่นได้แล้วนะครับผมแล้วก็ tier S นะครับผมอ่า tier นี้ก็แนะนำให้รีหาเหมือนกันนะครับถ้าเป็นไปได้จริงๆก็แนะนำให้ทุกคนรีให้ได้ tier S บวกนะครับผมอ่าสามารถใช้ได้ทุกคอนเทนต์ใช้ได้ทุกเนื้อหานะครับ
ต่อไปเราควรรี ไอ ดี ตอนไหน พอเราเล่นถึง stage สามขีดสามสิบสอง นะครับ ไม่ต้องเล่นต่อนะครับ กดย้อนกลับออกมาเลย มากรอกโค้ดตามที่ผมบอกตอนต้นคลิปได้เลยนะครับ กรอกโค้ดเสร็จแล้วให้เรามารับที่ซองจดหมายตรงนี้ด้วยนะ มันจะเป็นไอเทมทางระบบเกมนะครับผมแจกอยู่นะตรงนี้นะ กดรับให้หมดเลยนะครับนี่นะครับ กดรับให้หมดเลยนะ เบลพวกนี้นะครับ กดตรงนี้ได้เลยนะพอเรากดรับเสร็จแล้วนะครับ เราจะได้ตั๋วกาชานะครับ มาที่จริงมันจะได้สี่สิบใบนะ อันนี้ผมกดไปแล้วยี่สิบใบนะครับอ่าไม่เป็นไรเนาะแล้วก็จะได้อัญมณีมาอีกประมาณ เก้าพัน กว่านะครับ อ่าในส่วนนี้ให้เราเข้าไปที่ตู้สุ่มกาชาได้เลยนะครับ อ่าตรงนี้นะ ให้เรามาสุ่มตู้ surprise summon ตรงนี้นะครับ ตู้นี้นะมันจะการันตีตัวละครนะ ตาม tierlist ตัวละครเลยนะครับ อ่าโอเคครับผมเราจะได้ตั๋วกาชามา สี่สิบ ใบนะ อันนี้ของผมกดเปิดไปแล้วนะครับ ก็เหลืออยู่ ยี่สิบสอง ใบ แล้วก็อัญมณีอีก เก้าพัน นะครับ ให้เราเปิดหาในตู้นี้ได้เลย โอเคครับผมขออนุญาตกดเปิดกาชาได้เลยนะ กดเปิดไปครับผม กดข้ามไปเลย ลุ้นดูครับผมในตัวไหน อ่า ตัวนี้นะ อาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับ อยู่ tier ไม่สูงนะ อีกสิบใบครับผม เปิดดูครับ ในตัวไหน เฮ้ย ตัวนี้ระดับคอครับ ตัวนี้ อ่า tier A บวกนะครับ ตัวนี้ อ่า ต่อไปครับผมให้เราใช้อัญมณีในการเปิดเลยนะครับ อ่า ตามจริงเราเปิดไปแล้ว สี่สิบ โลใช่ไหมครับผม อ่า ต่อไปเปิดอีกครับ อีก สิบ โลเนาะ ก็จะใช้ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย อัญมณีเปิดนะครับ กดเปิดไปเลยนะ กดเปิดไปครับผม ตอนนี้เป็น เท่าไหร่ละ ห้าสิบ โลนะครับ กด skip ไป เฮ้ย ตัวนี้ เฮ้ย สีส้มมาสองตัวครับ สองตัวครับผม สีส้ม อ่า โอเคอยู่นะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปออกไปดูทีหลังนะครับ โอ้ ไม่มาครับผม เปิดอีกครับ อ้าวมาแล้วตัวนี้อ่าเปิดอีกครับ โอ้ไม่มานะครับ เฮ้ครับผมเท่ากับเราเปิดไปแล้วนะหนึ่งร้อยโลนะครับ นี่เฮ้ย มาแล้วครับผม อ่านะครับผมไม่ได้ tier ที่สูงๆนะทุกคน อ่าไม่มี tier S เลยนะโอเคผมขออนุญาตออกไปดูตรงฮีโร่ก่อนนะ ส่วนมากนะผมผมจะได้ tier S ตัวเดียวนะตัวนี้ tier S นะครับแล้วก็ A บวกทั้งหมดเลยนะ นี่ A บวกนะครับ ไม่เป็นไรครับผมถ้าเราสุ่มแล้วไม่ได้ตัวละครตามที่ต้องการทำยังไงครับผม รี ไอ ดี นะครับหรือว่า ใครไม่อยากรี ไอ ดี ก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าเกมนี้มันสุ่มแจก หนึ่งพัน โลอยู่แล้วนะเนี่ย แจกสุ่ม หนึ่งพัน ครั้งนะตรงนี้ นี่ครับผม นะให้เราทำ quest ทำอะไรตามที่ระบบมันกำหนดได้เลยนะมันก็จะให้เราเลือกตัวละครสามในหนึ่งตัวตรงนี้นะครับอ่า สำหรับวิธีการรี ไอ ดี นะครับให้ทุกคนกดออกเข้าเกมใหม่ครับ หลังจากที่เรากดออกเข้าเกมใหม่นะครับให้ทุกคนกด เปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์นะครับผมสำหรับวิธีการรี ไอ ดี นะครับกดเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์หรือว่าเลือกเซิร์ฟเวอร์ที่ที่เราต้องการที่จะรีหาตัวละครได้เลยนะครับเนี่ยมีประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าเซิร์ฟนะกดเลือกได้เลยนะครับ สำหรับวิธีการรี ไอ ดี ตอนไหนก็ เล่นถึงบทที่สามขีดสามสิบสองนะครับไม่ต้องเล่นต่อนะออกไปกรอกโค้ดรับของรางวัลจากเมลนะครับก็จะได้รับตั๋วกาชามาประมาณสี่สิบใบนะครับแล้วก็ จะได้รับ อัญมณีมาประมาณ เก้าพัน นะครับอ่ารวมๆแล้วก็ประมาณหนึ่งร้อยโลนะครับสำหรับการสุ่มนะให้เราไปสุ่มที่ตู้กาชาได้เลยนะครับแล้วก็ดูได้จาก tierlist ตัวละครได้เลยนะว่า สุ่มหาตัวละครตัวไหนนะครับถ้าสุ่มแล้วไม่ได้ตัวละครตามที่ต้องการก็ทำการรี ไอ ดี นะครับ กดออกมาเลือกเซิร์ฟเวอร์ใหม่ สำหรับวิธีการรี ไอ ดี เกมนี้ก็จะมีอยู่สองวิธีนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีรี ไอ ดี แบบที่สองนะกดมาที่ลูกศรตรงนี้ครับ กดเข้าไปเลยครับ ให้เรากด logout ตรงนี้ได้เลยนะกด logout ครับกดตกลงไปเลยนะ กด logout นะครับแล้วก็รอตัวเกมนะครับผม ทำการ logout ให้เราก่อนเนาะ อ่าพอเรา logout เสร็จแล้วก็ให้เรากด login ตรงนี้นะเห็นไหมรูป จอยเกมตรงนี้เนาะ จะเป็นการ login แบบ guest นะครับอ่าหรือว่าเอาง่ายๆนะครับผมสำหรับทั้ง iOS และ Android นะครับกดลบเกมเข้าใหม่นะครับ อ่ากดลบเกมติดตั้งใหม่แล้วก็กดเข้าเกมใหม่แล้วก็ทำการกด login แบบ guest แบบนี้เลยนะครับแล้วก็กดเลือกเซิร์ฟเวอร์ ที่ต้องการที่จะรีหาตัวละครได้เลยนะครับสำหรับวิธีการรี ไอ ดี ก็ง่ายๆแค่นี้จบครับ สำหรับแจกโค้ดแจก tierlist ตัวละครวิธีรี ไอ ดี ควรรี ไอ ดี ตอนไหนเกมสนามสงครามนักล่าวิญญาณก็มีประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับผม ขอเล่นเกมอย่างสนุกครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ